อ่ะ สวัสดีครับผมแอดแมวนะฮะ วันนี้ก็มาอ่าข่าวสารอีกแล้วครับ <laughs> ฝากกลุ่ม Facebook ด้วยฮะ ร้านรับจ้างนะครับ รับจ้างดูแลไอดีฟาร์มของแก้ไอดีพังฟาร์ม mod cut off นะฮะกลางไอดีรับเติมเกมทำบ้านนะฮะ ยังไงก็ฝากร้านแอดแมวแล้วก็กลุ่ม Facebook ด้วย อ่ะ วันนี้มาเข้าเนื้อหากันดีกว่า ตอนนี้นะฮะ oncehuman จะเปิดฟีเจอร์ใหม่ที่จะมาอัปเดตในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เพิ่มเติมนะฮะ ฟีเจอร์ใหม่อีกแล้วนะ มีอะไรบ้างเริ่มต้นเลยนะฮะ นั่นก็คืออ่าความสามารถในการซ่อนเครื่องแต่งกายเนาะซ่อนซ่อน saddle อันนี้คือตามปกติที่เรารู้อยู่แล้วเนาะอืม แล้วก็หลักๆเลยนะฮะ ที่น่าสนใจเลยอยู่ตรงที่เรื่องของผู้เล่นสามารถขาย Deviation ได้คือขายสัตว์เลี้ยงได้ แล้วก็มีอ่าเปิดพื้นที่ตลาด พื้นที่ตลาดคืออะไรฮะ คือทาง dev เขาเล็งเห็นผลกระทบของผู้เล่นที่อ่าขับรถ เอารถไปจอดขายของวางตู้หลังรถใช่ไหมฮะ แล้วไปขายอยู่ในเมืองแบ็กเฟลอะไรอย่างนี้ เขาก็เลยกำหนดพื้นที่เลย เออ ถ้างั้นเอางี้ เดี๋ยวเราจะกำหนดพื้นที่ขายของให้คุณเป็นตลาดเลย เออ เราจะสร้างตลาดให้คุณให้คุณมาขายกันตรงนี้ นี่นี่นี่เลยนะฮะ อืม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันจะเริ่มกันวันไหนฮะ ตั้งแต่เปิดตัวมาการแลกเปลี่ยนเป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมโดยตลอด เพื่อให้ไอเทมของตนได้รับความสนใจมากที่สุด ผู้เล่นมักจะตั้งตู้ขายของไว้ที่เมืองแบ็กเฟลซึ่งทำให้เกิดปัญหาเรื่องของความ lag และก็การกีดขวางต่างๆ และปัญหาอื่นอีกมากมาย หลังจากหารือกันอย่างถี่ถ้วน ทีมงานของเราจึงตัดสินใจสร้างพื้นที่โซนแลกเปลี่ยนหรือตลาดในบ้านเรานั่นเองฮะ ซึ่งมีชื่อว่า Harvester Market อืมซึ่งมีกำหนดเปิดให้ใช้งานในวันที่ สิบสาม มีนาคมนะฮะ อืม มีกำหนดเปิดให้ใช้งานในวันที่ สิบสาม มีนาคม สิบสาม มีนาเนี่ย เราจะมีตลาดกันแล้วนะครับ อ่า อ่ะ Harvester Market เนี่ย จะมีใช้งานในเซิร์ฟอ่า Manibus Evolution Core แล้วก็ Winter อย่างไรก็ตามเนื่องจากโหมดอ่า Prime Cat มีระบบเล่นที่อิงตามกลุ่มหรือ Faction Based Gameplay โดยเฉพาะ ในตอนนี้เรายังไม่มีแผนที่จะเพิ่ม Harvester Market ในอ่า Precast นะครับ มีแค่ สาม เซิร์ฟก็คือ Manibus Evolution Core แล้วก็ Winter สาม เซิร์ฟเท่านั้นที่จะมีตลาดให้นะฮะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าพิกัดของตลาดเนี่ยอยู่ตรงไหนกันบ้าง มา เดี๋ยวเราเข้าเกมไปดูกันครับ อ่า เริ่มต้นผมขอเอา Winter ก่อนเลยนะฮะที่แรก Winter เนี่ยฮะมันจะอยู่ตรงบริเวณอ่าตรงนี้ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ คือตรงนี้คือ Igloo Camp ใช่ไหมฮะ แคมป์ Igloo ทางด้านซ้ายฮะ อืมอ่าองศาอยู่ที่ประมาณ แปดเจ็ดหนึ่ง กับลบ สองสี่ศูนย์ห้า โดยประมาณนะฮะ พิกัดตลาดจะอยู่ตรงบริเวณนี้ ข้างล่างจะเป็นโซนสวนสนุกถูกไหมนี่ฮะ ตลาดจะอยู่ตรงนี้ อืม อันนี้คือของเมืองวินเทอร์นะ อืม ต่อไปไปดู Manibus กับ Evolution Core กันดีกว่าสำหรับ Manibus กับ Evolution Core เนี่ย ให้เราดูตรง Blackfell เป็นหลักเนาะ ตรงนี้คือเมือง Blackfell ถูกไหมฮะ อ่า เลื่อนลงมาหน่อย ตรงนี้คือเมือง Evergreen เนาะ Evergreen ตลาดจะอยู่ตรงโซนนี้ฮะ อืม ตลาดอยู่ตรงโซนนี้ พิกัดประมาณ เอ่อ เท่าไหร่นะ สี่แปดเจ็ดหนึ่ง กับลบสองสี่ศูนย์ห้า คือมันก็อยู่ประมาณนี้แหละ อยู่วนวงเวียนประมาณเนี้ยฮะ ด้านซ้ายมือเป็นเมืองเอเวอร์กรีน ด้านขวาเป็นแถวถิ่นบ่อน้ำมันเนาะ อืม ทุกคนรู้ดีเนาะ ขวาบน ตรงนี้คือเมืองแบ็กเฟลนะครับ อืม มีอยู่หมดสองจุด อืม <laughs> สองจุดนะสำหรับใครที่สนใจจะไปขายของที่ตลาดก็สามารถไปขายได้ อะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า เอ้ย ไอ้ตลาดตรงเนี้ยมันอะไรยังไงบ้าง เรามาดูกัน คำถาม ฉันสามารถสร้างตู้ขายของนะฮะ แล้ววางนอกพื้นที่ตลาดได้หรือไม่นะฮะคำตอบคือไม่ได้นะ <laughs> คำตอบคือไม่ได้ ต่อไปนี้เวลาคุณจะขายของ คุณต้องไปสร้างตู้ขายของในพื้นที่ตลาดเท่านั้น อ่า <laughs> ฉันสามารถสร้างตู้ขายของเนี่ย Special Vending Machine ได้กี่เครื่องนะฮะ เพื่อให้ผู้เล่นจำนวนมากสามารถใช้พื้นที่ที่จำกัดร่วมกันได้ ผู้เล่นแต่ละคนจะถูกจำกัดได้เพียงแค่คนละหนึ่งเครื่องเท่านั้น ทุกคนจะมีตู้ขายของกันคนละหนึ่งตู้เท่านั้นในพื้นที่ตลาดนะฮะ แล้วก็ไม่สามารถไปสร้างตู้ข้างนอกพื้นที่ตลาดได้ด้วย <laughs> อืม ฉันจะสามารถสร้างตู้ขายของได้อย่างไร แม้จะเป็นเครื่องพิเศษแต่อย่างไรก็ตามก็ยังเป็นตู้ขายของอยู่ดี ดังนั้นคุณจะต้องปลดล็อก skill ตู้ขายของในอ่า Memetic ก่อนนะฮะ คุณถึงจะสามารถอ่าใช้ตู้ขายของได้นะครับ แล้วอย่างหนึ่ง skin ต่างๆที่คุณเคยซื้อไปก็ยังสามารถใช้ได้เหมือนเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงเนาะอืม ต่อไปนี้คุณจะไม่สามารถแบบสร้างตู้ขายของไปวางไว้ข้างนอก หรือวางไว้หลังรถ แล้วก็ไปตามที่ต่างๆไม่ได้แล้ว ต่อไปนี้คุณจะต้องสร้างตู้ขายตู้ขายของในบริเวณที่ที่เขากำหนดเท่านั้น อืมเขาทำตลาดให้คุณแล้ว คุณต้องไปขายของในตลาดของเขานะ อะไรอย่างเงี้ย เออ ล็อกไว้เลย และคนละหนึ่งตู้ด้วย อ่ะ ต่อไปครับ ถ้าเกิดมีเอ่อ special vending machine ที่ไม่มีการใช้งานเลยจะเกิดอะไรขึ้น สมมุติว่า เอ้ย มีตู้ มีตู้ขายของอ่ะ มี มีวางไว้อยู่นะ แต่ว่าไม่มีการใช้งานเลยจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดตู้ขายของไม่ได้ใช้งานเป็นเวลาหลายวัน ระบบจะทำการเรียกคืนโดยอัตโนมัติ และวัสดุก่อสร้างจะถูกคืนไปยัง Territory Terminal ก็คือเสาเสาบ้านเรา ของจะเด้งกลับไปอยู่ที่เสาบ้านเราของสร้างต่างๆนะครับ สินค้าที่คุณเคยลงขายยังคงอยู่เมื่อคุณนำเครื่องไปวางใหม่ ก็คือสมมติว่าเอ่อตู้ไม่ได้มีการใช้งานเลยหลายวันนะฮะ สมมติเราลงของไว้ อืม แล้วของขายไม่ออก ตู้ไม่ได้มีการใช้งาน อืม แล้วทีนี้ อ่า เครื่องจะถูกรื้อโดยรื้อเองโดยอัตโนมัติ อืม แล้วของจะเด้งไปที่ของสร้างนะ ของสร้าง ของสร้างจะเด้งไปที่ terminal ก็คือเสาบ้าน เสร็จแล้วถ้าเกิดเราเอาตู้เราไปวางใหม่ ของก็ยังอยู่ในตู้เหมือนเดิม อ่าเขาว่างั้นนะฮะ Special Vending Machine จำเป็นต้องเชื่อมต่อกับแหล่งพลังงานหรือไม่ ก็คือเราต้องแบบวางโซลาร์เซลล์ไว้ไหมเออ คือแบบปกติตู้ขายของเราต้องวางโซลาร์เซลล์เพื่อต่อไฟฟ้าใช่ไหมถึงมันถึงจะทำงานใช่ป่ะ เออคำถาม เพื่อความเพื่อความสะดวกนะฮะ Special Vending Machine ไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่อพลังงานไฟฟ้า และสามารถวางที่ใดก็ได้ภายในพื้นที่ตลาดเท่านั้น <laughs> โอเค สรุปครับ อัปเดตมาใหม่ที่จะเพิ่มมาในวันที่ สิบสาม นี้มีอะไรบ้าง ตู้ขายของต่อไปนี้จะสามารถวางได้เฉพาะที่ตลาดเท่านั้น ไม่สามารถวางข้างนอกตลาดได้อีกแล้ว โอเคป่ะ และทุกคนจะสามารถมีตู้ขายของได้กันเพียงแค่คนละหนึ่งตู้เท่านั้นนะฮะ มากกว่าหนึ่งไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> อ่าสำหรับใครที่สนใจยังไงก็ลองไปดูแล้วกัน อืม หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกับแบบนี้นะ หลายๆคนคงแบบว่ารู้สึกหงุดหงิดมานานแล้วเนาะที่แบบเมืองแบ็คเฟลมีรถ มีตู้ขายของแบบ lag อะเออ ไม่อยากไปเมืองแบ็คเฟลเลยอะเออแม่ง lag ชิบหายเลยอะไรอย่างงี้นะก็คงจะแก้ปัญหานี้ได้พอสมควร อืม อ่ะโอเค พิกัดอยู่ตรงไหนมั่งอีกรอบหนึ่งนะฮะ วินเทอร์วินเทอร์อยู่ตรงไหนฮะวินเทอร์จะอยู่ตรงนี่ฮะข้างบนสวนสนุกนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ของเซิร์ฟ Manibus กับเอ่อ พี วี อี เนาะ พี วี อี พี วี พี เนาะ Evolution Core Manibus อยู่ใกล้ๆ Evergreen Evergreen อยู่ทางด้านซ้ายนี่ฮะ พิกัดอยู่ตรงนี้ ประมาณประมาณตรงนี้ฮะแถวๆเนี้ย อืมอันนี้คือเซิร์ฟของ พี วี อี Manibus กับ Evolution Core เนาะตลาดอยู่ตรงนี้ โอเค ยังไงก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะวันที่ สิบสาม อัปเดตนี้เข้ามานะฮะแหม patch ใหญ่จริงๆเลยวันที่ สิบสาม เนี่ย อัปเดตเยอะพอสมควรเลย แล้วเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ บ๊ายบาย